ส่งท้ายวันนี้ภารกิจของกรมหม่อนไหมกันหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะจะพาไปดูการสืบสานพระราชปณิธานของพระพันปีหลวงนะคะที่ศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขามสกลนครไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
จากพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงต้องการให้ราษฎรบ้านกุดนาขามมีอาชีพเสริมที่ยั่งยืนกรมหม่อนไหมได้เข้ามาพัฒนาการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมให้เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนแห่งนี้โดยการสนับสนุนศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขามอย่างต่อเนื่องในทุกๆปีมีการจ้างงานเกษตรกรเพื่อดูแลรักษาแปลงหม่อนเลี้ยงไหมและสาวไหมควบคู่ไปกับการจัดอบรมให้ความรู้ในหลักสูตรต่างๆเช่นการฟอกย้อมสีเส้นไหมด้วยวัสดุจากธรรมชาตินอกจากนี้ยังได้จัดทำจุดเรียนรู้ครบวงจรทางด้านการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมการทอผ้าไหมและการผลิตครามเพื่อให้สมาชิกสามารถเรียนรู้และพัฒนาฝีมือได้อย่างเต็มศักยภาพ
การที่เข้ามาได้ทำงานที่นี่นะคะ ก็ได้สืบสานภูมิปัญญาของพ่อแม่เรานะคะ ตั้งแต่บรรพบุรุษเรามาการทอผ้าไหมนะคะ ก็ทำให้เรามีรายได้เพื่อไปจุนเจือครอบครัว แล้วก็ส่งลูกเรียนมีรายได้เสริมจากการทำไร่ทำนาค่ะ
ได้มาทำงานที่ศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม ก็ได้อยู่ใกล้บ้านรายได้ก็ได้เยอะแยะ ได้ส่งลูกเรียนได้เป็นทหารได้เป็นจ่าเป็นอะไรได้เป็นรับรับราชการได้ อะไรเยอะแยะอยู่ค่ะ
ทางกรมทหารราบที่สามนะครับได้จัดกำลังพลมาปฏิบัติงานในที่ศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขามเพื่อประสานงานระหว่างศิลปาชีพและก็หน่วยงานภาครัฐและเอกชนซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิ่งพันธุ์ต่างๆรวมไปถึงตัวหม่อนไหมที่มาถักทอให้เพิ่มรายได้แล้วก็ส่งไปยังกองศิลปาชีพซึ่งเป็นโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริทำให้ชาวบ้านได้มีอยู่มีกินมีใช้จวบจนถึงปัจจุบันครับ
การดำเนินงานของกรมหม่อนไหมที่ศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขามคือภาพสะท้อนของความมุ่งมั่นในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรสร้างความมั่นคงทางอาชีพและอนุรักษ์ภูมิปัญญาการทอผ้าไหมของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป
วันนี้หมดเวลานะครับลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ